จริงๆกันศาลหลักเมืองเรานะที่รูปแบบปัจจุบันนี้ผิดพลาดมากเลยคนที่มาทำนี่เขาไม่รอบรู้เขาไม่รู้เรื่อง
ก่อนที่จะมีเสาหลักเมืองนครศรีธรรมราชเนี่ยต้นตะเคียนทองต้นนั้นก็เป็นตาขุนโหรก่อน
ครับคือเวลาทำศาลหลักเมืองนี่มันเป็นเวลาเป็นเลิกเป็นอะไรที่จะทำเป็นขั้นตอนขั้นตอนแล้วก็วัตถุมงคลรุ่นแรกๆแจกก็คนก็ยังไม่เอานะ
อ๋อ แจกจริง แจกก็ไม่เอาเหรอ
ไม่เอา
ตอนหลังเป็นล้านนะ
ถ้าไม่จริงมันจะไม่ไม่ดังถึงขนาดนี้
เลสเตอร์ได้แชมป์พรีเมียร์ลีกเนี่ยเขามาขอคุณวิชัยคิงพาวเวอร์นะก็เขาหวังดีเขาอยากบูรณะให้สวยงามมันเก่า
ไม่ใช่คนหนึ่งคนใดจะสร้างคนเดียวไม่ได้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวานดูเลย
ไม่ได้มีเรื่องขัดแย้งอะไรกันนะไม่มีนะ
ไม่มีไม่มีอะไรเราชาวบ้านมีอะไร
ไม่มีนะ โกวันครับ ย้อนกลับไปในเรื่องราวของการสร้างศาลหลักเมืองนครศรีธรรมราชกันต่อนะฮะ
ครับ
หลังจากที่ท่านสรรเพชรไปคุยกับคุณปู่ขุนพันธ์คุยกันจบเรียบร้อยปู่ขุนพันธ์บอกเอาได้เลยต้องโอ้โหตอบตกลงทันทีแล้วเริ่มต้นยังไง
ได้เลยร่วมร่วมร่วม ครับร่วมแรง ก็นั่นแหละไปตัดไม้
พ่อจตุคามบอกให้ไปตัด
สั่งให้ไปตัดไม้
สั่งให้ไปตัดไม้
เอ่อที่ป่ากรุงชิงเนี่ยก็คือเป็นเทวสถานจะมีต้นไม้พิเศษอยู่
เป็นป่าผืนป่าศักดิ์สิทธิ์ตั้งแต่อาณาจักรศรีวิชัย
ใช่ ใช่
พ่อจตุคามรามเทพที่จะสร้างศาลหลักเมืองนครศรีธรรมราชเนี่ยก็ต้องสั่งให้พวกเราเนี่ยไปเอาไม้จากป่ากรุงชิงมาทำเสาหลักเมืองด้วยใช่ไหมอ่ะเล่าให้ฟังตรงนี้หน่อยฮะ
ใช่ ใช่ใช่ ตอนที่ไปเอาไม้ใช่ไหม
ครับ
ท่านก็บอกว่าเออที่นั่นแหละจะมีต้นตะเคียนทองอยู่
ครับ
มันลักษณะโดดเด่นก็คือมันจะขึ้นตรงเลยและพื้นล่างนี่
ครับ
โคนล่างนี่หญ้านี่จะเตียนเลยเหมือนมีคนรักษาดูแลอยู่ซึ่งจริงๆไม่มีคนเหมือนเทวดาก็ไปรักษาอยู่พอไปถึงก็เจอจริงๆเป็นต้นตะเคียนทอง
ต้นตะเคียนทองเขากำหนดว่าให้เป็นต้นนี้
ครับ ครับกำหนดไปแล้ว
ต้นใหญ่ไหมฮะ
ใหญ่ฮะ ใหญ่
แล้วเวลาที่ไปตัดต้นตะเคียนทองมาเนี่ยมันก็ต้องมีพิธีกรรมสิ
ครับมีพิธีกรรม
ก็มีคุณปู่ขุนพันธ์
คุณปู่พันธ์ท่านสันแพทย์
ท่านสรรเพชร
แล้วก็ผู้ว่าการจังหวัดอเนกสิทธิประสาท
ผู้ว่าไปด้วยเอาเอาละพอได้ไม้จากป่ากรุงชิงมานะก็ถือว่าเป็นไม้ศักดิ์สิทธิ์ไม้ตะเคียนทองด้วยนะ
ไปด้วย ครับ ครับ
แล้วเอามาทำอย่างไรบ้างฮะแกะอะไรยังไง
ก็ท่านบอกว่าให้เอามาแล้วตัดเป็นสองท่อน
อันนี้พ่อจตุคามบอก
ครับ
ท่านบอกว่า
ก็ท่านบอกว่าให้แกะอาจารย์กูก่อนแล้วก็ท่อนที่สองก็คือแกะเสาหลักเมืองต้องแกะอาจารย์ก่อนก็คือองค์ตาขุนโหร
จะสร้างเสาหลักเมืองก่อนไม่ได้ต้องทำอาจารย์กูก่อน
เออแก่อาจารย์ก่อนนั่งเป็นประธานพิธีครับท่านเป็นประธานพิธี
ก็คือพ่อตาขุนโหร ก็หมายความว่าก่อนที่จะมีเสาหลักเมืองนครศรีธรรมราชเนี่ยต้นตะเคียนทองต้นนั้นก็เป็นตาขุนโหรก่อน
ครับซึ่งในการแกะสลักนี้ช่างแกะทุกคนเนี่ยท่านจะครอบมือให้ตาขุนโหรครอบมือให้ทำพิธีครอบมือให้
พ่อตาขุนโหรครอบมือให้
ครับแล้วก็อาจารย์ทุกคนเวลาแกะเนี่ยผมว่าเหมือนเขาครอบจิตวิญญาณอะ
ใครเป็นคนแกะฮะ
ครอบเนี่ย ก็ที่แกะกันนั้นก็มีอาจารย์ลาวัย
ครับ
อาจารย์มีชัย อาจารย์มนตรี
เป็นอาจารย์อยู่วิทยาลัยศิลปะ
ครับ
ของนครศรีธรรมราช
ครับครับ
ท่านมาแกะให้
ครับแล้วก็มีลูกศิษย์มามาช่วยแกะตอนที่เริ่มแกะก็ท่านก็บอกลักษณะเลยว่าเมื่อก่อนจะมีรูปภาพว่ามีรูปยังไงนั่งยังไงก็บอกให้อาจารย์ที่แกะสลักอะบอกว่าเออเนี่ยแกะอย่างเนี้ยนั่งชันเข่าก็มีรองสมชายตอนยังยศยังร้อยตำรวจโทอยู่มั้ง
ครับ
แกว่าเออมึงนั่งนั่งชันเข่าแล้วยกมือขึ้นนะนั่งชันเข่ายกมือขึ้นเนี่ยเป็นรูปอย่างเนี้ยนะให้เขาสัก
รองสมชายก็เป็นตำรวจ
เดี๋ยวนี้เป็นตำรวจเป็นยศพลตำรวจโทสมชายอ่วมถนอมครับ
ผมรู้จักท่านดีค
เออุปัก
ณอาสมชาย
ครับ
ก็ อยู่ในเหตุการณ์ด้วย
อยู่ครับ
แล้วก็พ่อก็บอกให้อาสมชายนั่งให้ดูหน่อย
ครับ
ทำท่าเนี่ย
เอาทำท่าเดี๋ยว
เอาชันเข่าขึ้นมาแล้วทำมือแบบนี้
เออทำมือเนี่ยเออไอ้แก่อย่างนี้
แกะแบบนี้
ครับแล้วออกมาดูที่หน้าตา
ก็คือ องค์นี้นะ
องค์นี้ครับ
องค์นี้เลยนะ
ครับ
องค์นี้เลยนะท่านผู้ชมนี่คือ original นะ
ครับเนี่ยเนี่ย ครับ
original เลย
ครับองค์แรกของหลักเมืองคือองค์ตาขุนโหรองค์ที่สองคือเสาหลักเมือง
เอาเหรอ
ครับ
ก่อนคือองค์นี้
องค์นี้ก่อนเนี่ยดูองค์ตาขุนโหรแล้วก็ส่วนผงผงก็เหลือก็มาทำพระผงน้ำตาลแว่น
โอ้โหแล้วเป็นพ่อตาขุนโหรแล้วก็พอแกะเสร็จก็ลงรักปิดทอง
ครับ
แบบนี้
แบบนี้ครับ
โอ้แล้วพ่อตาขุนโหรอยู่ที่ไหนฮะพอพอแกะพอ่แกะเสร็จ
เอ อแกก็ก็จะเป็นประธานในพิธีปลุกเสก
ครับ
เสาหลักเมืองนครซึ่งท่านนี่เป็นปรมาจารย์เป็นผู้ออกแบบเสาหลักเมือง
ศิลปะแบบนี้แบบนี้แบบนี้สั่งตลอด
ทุกอย่างเนี่ยจะกำหนดโดยตาขุนโหร
เอาละแกะตาขุนโหรก่อนแกะพ่อตาขุนโหรนะเป็นประธานเสร็จแล้วก็แกะเสาหลักเมือง
ครับ ครับ เสาหลักเมือง
นครศรีธรรมราช
ครับมา
ที่เราเห็น
ที่เราเห็นอยู่ปัจจุบัน
กันทุกวันนี้นะ
ทุกวันนี้พูดได้ให้ว่าหลักเมืองเราเนี่ยตาขุนโหรเนี่ยลงมา แปดสิบเปอร์เซ็นต์
เอาละ
ลงมาประทับทรงในการสร้างออกแบบ
ครับ ครับ
แล้วก็พิธีกรรมต่างๆเลิกผานาทีท่านเป็นผู้ออกแบบทั้งสิ้น
เอาเอาละตอนนี้เราจะต้องแบบจะต้องแก้ดวงเมืองถูกไหมฮะจะต้องแก้ดวงเมืองอย่างนู้นอย่างนี้เพราะว่าดวงเมืองเราเนี่ยถูกกดไว้นานแล้วหลายร้อยปีแล้ว
ครับ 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 ครับก็มีการทำพิธีเอาดวงเมืองหลักเมืองมาเผา เผาที่
ดวงเมืองเก่า
ดวงเมืองเก่า
เอาเผาก่อน
เผาก่อน
อันนี้พ่อ
ตาขุนโหรเป็นชาติพิธีในการทำ
อืม
ก็ไปเผาดวงเมืองที่ป่าช้าวัดชะเมา
ป่าช้าวัดชะเมา
ป่าช้าชะเมา
เอาดวงมาเผาเนี่ยดวงคือทำยังไงฮะเขียนเป็นบนผืนผ้า
ท่านเขียนเป็นกระดาษ
พ่อตาขุนโหรในร่างโกผ่อง
ครับ ครับ
เขียนบนกระดาษ
ครับไปขุดดวงเก่ามา
ครับ
แล้วขุดที่ไหนผมผมผมก็ไม่ทราบเรื่องนี้ผมไม่ทราบแต่ว่าเอามาเผาซึ่งป่าช้าวัดชะเมาเมื่อก่อนนี้มันไม่เหมือนปัจจุบันปัจจุบันนี้มันเทปูนเทปูนสมัยก่อนมันไม่มีการเผาก็ก่ออิฐขึ้นมาแล้วก็
ขุดที่ไหนอะ
ศพตั้งเขาเผาอย่างนี้แล้ววันที่ไปเผานี่ยังมีศพเผาดิบๆยังไม่หมดเลย วันที่ไปทำพิธี
เดี๋ยวก่อนสมัยปีสองพันห้าร้อยยี่สิบกว่าตอนนั้นยัง
ยี่ประมาณ ต้นปีสองเก้าหรือปลายปีสองแปดตรงเนี้ยตอนที่พ่อยังมาใหม่
ยังเผากัน ยังเผากันอย่างนั้นอยู่เหรอ
เผาอย่างนั้นอยู่ครับ
ตอนนั้นน่ะมีศพเผากันอย่างนั้น
เออเขามาเผาตรงนั้น
แล้วเราก็เอาดวงเมืองไปเผาตรงนั้นตรงป่าช้า
ไปเผาข้างๆอยู่ตรงนั้นนะแล้วโดยที่ต่างหนท่านขีดเส้น ขีดเส้นให้ คนที่มา
ครับ
ลูกศิษย์ที่มาทำพิธี
ครับ
อยู่ในวงขีดเส้นโดยพระเกษมวัดชะเมาเป็นคนมาสวดบังสกุล
มีเหตุการณ์อะไรไหม
ก็หมาก็หอนเป็นระลอกลอกคือบรรยากาศมันว่าหมานี่หอนเป็นระลอกระลอกเลยน่ากลัวมากแล้วทีนี้ <laughs> พอพอทำพิธีอะไรเสร็จปั๊บ
ครับ
วันหลังก็เวลามาประทับทรงพ่อพวกนี้ก็เล่าให้พ่อฟังว่า พ่อเออน่าขี้ขลาดจัง
น่ากลัวจัง
เออน่ากลัวจังผีดุป่าช้าวัดชะเมาแต่พ่อว่าไปกลัวอะไรมันวะ
ครับ ครับ
กูนี่ว่านาพี่วะ <laughs> นั่นแหละ
พูดเล่น
ไอ้นั่นมุมมุมมุมที่แกพูดเล่นก็ให้รู้ว่ากูนี่ใหญ่
น่ารัก
ใครใหญ่กว่ากูไม่มีในอาณาจักรนี้
เอาละอันนี้เล่าให้ฟังเรื่องดวงเมืองไปเผาแต่ว่าจริงๆเนี่ยการสร้างศาลหลักเมืองยังไม่เสร็จนะที่เมื่อกี้ที่เรายังเล่ากันอยู่เพราะว่า
ยังยังเออ ครับยังไม่เสร็จ
ในอดีตเนี่ยก็ไม่ได้ว่าจะโอ้โหหางบประมาณมาสร้างกันง่ายๆถูกไหมฮะ
คืออย่างนี้ครับคนหนึ่งคนใดจะสร้างคนเดียวไม่ได้ของสิ่งศักดิ์สิทธิ์พ่อบอกว่าต้องทุกคน มาร่วมมาสร้างเหมือนคุณหนุ่มมีเงินอย่างนี้ผมจะสร้างคนเดียวไม่ได้ท่านไม่สร้าง
ผมจะให้เลยสิบล้านยี่สิบล้าน
ยี่สิบบาทไม่เอา
ไม่เอา
ทุกคนมาร่วมมาสร้างบาทสองบาทยี่สิบบาทมาร่วมกัน
บุญใหญ่บุญใหญ่
บุญใหญ่อย่างนี้
พ่อตาขุนโหรว่าอย่างนั้น
ครับองค์พ่อก็พูดนั้น
ก็เลยมีการจัดสร้าง วัตถุมงคล
คน
องค์พ่อจตุคามรามเทพขึ้น
ครับ แล้วก็วัตถุมงคลรุ่นแรกๆสามศูนย์น้ำตาลแว่นสแตมใช่ไหมพังประการ
ปีสามศูนย์ ก็ที่ดังๆองค์เป็นล้านๆน่ะ
ที่ดังๆอ่ะแล้วเออสิบสองนักกษัตริย์เนี่ยทั้งนั้นแล้วก็พระบูชาเจ็ดเสียนเก้าเสียนห้าเสียนก็ตังหลวงเป็นประธานในการปลุกเสกโดยมีขุนพันธ์เป็นเจ้าพิธี
ฮะ แล้วรูปแบบที่เป็นน้ำตาลแว่นเป็นอะไรแต่อะไรเนี่ยฮะพ่อตาคุณ
องค์ตาขุนโหรเป็นผู้กำหนดเป็นผู้ออกแบบให้
เหรอ
ครับผม
โอ้ท่านบอกว่าให้ทำเป็น
เอ่อทำอย่างนั้นอย่างนั้นให้ใส่อะไรไปตรงนั้นนั้นแล้วไหมท่านดูแบบ
ครับ
อ่าโอเคก็จัดการดำเนินการพอทำบล็อกอะไรเสร็จก็ให้ท่านดูอีกที
ครับ
พอท่านโอเคตกลงก็ดำเนินการต่อ คือสร้างก็ไม่ใช่ว่าสร้างแบบว่าจริงแล้วพ่อแกสร้างตอบแทนให้คนที่มาบริจาคเงินสร้างศาลหลักเมือง
ครับ
แล้วแล้วจะหยิบ จะหยิบกี่องค์ก็ได้เออหยิบกี่องค์ก็ได้
เอ้า เดี๋ยวตอนแรกไม่ได้แบบว่าบูชาองค์ละร้อยองค์ละห้าสิบบาทไม่ใช่
คือตั้งราคาถูกแล้วบางคนให้ร้อยหนึ่งแล้วจะหยิบไม่ว่ากัน
จะหยิบสามองค์ก็ได้
ได้สิบองค์ก็ได้ไม่ว่ากัน
ตอนนั้นเหรอ
ใช่แต่คนเขาไม่เอา
เอาท่านผู้ชม
เป็นผมว่าผมไม่เอาผมแจกพ่อให้มาเนี่ยผมแจกหมด
ถ้าพูดกันตรงๆนะ
ครับ
คือในยุคที่สร้างองค์พ่อจตุคามรามเทพเนี่ยอ่ะพูดกันตรงๆองค์ท่านใหญ่อะคือต่างจากวัตถุมงคลที่ปัจจุบันนี้เขาสร้างกันคือก็เป็นเหรียญบ้างเป็นอะไรบ้างแต่ตอนนั้นอะ
ครับ
ผมจำได้ว่า ใหญ่
ใหญ่เหมือนน้ำตาลว่าใหญ่เทอะทะ
ใหญ่กลมใหญ่
ใหญ่ใหญ่มาก
แล้วรูปแบบเนี่ยแตกต่างจากวัตถุมงคลชนิดอื่นโดยสิ้นเชิงก็เลยช่วงแรกเลยไม่ได้รับความนิยมถูกไหมฮะเอาพูดกันตรงๆคือช่วงแรกเนี่ยโกวันยังบอกเลย
ครับ ครับ
ต้องแจกแจกจริง
แจกก็คนก็ยังไม่เอานะ
แจกก็ไม่เอาเหรอ
ไม่เอา
ตอนหลังเป็นล้านนะ
ไม่มีใครรู้แต่ว่าทีหลังท่านก็พูดแต่เราก็ไม่เชื่อฟังหูซ้ายออกหูขวา
ท่านพูดว่าไง
ต่อไปผากูราคาเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้านล้านล้านแกพูดนะ
อ๋อพูดตอนหลังตอนสร้างเสร็จแล้วและตอนตอนไม่ได้รับความนิยมใช่ไหมท่านก็บอกว่าไม่ต้องกลัว
ครับ ครับ พ่อ เออ
ต่อไปเนี่ยเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้าน
ไม่ต้องโฆษณา
อืม
ผมคือพังประการเมื่อก่อนก็เหลือเยอะยุคแรกก็วัตถุมงคลออกชาวบ้านในนครนี่มาหาพ่อนี่น้อยน้อยมากคือสมัยนั้นคนนครใกล้เกลือกินด่าง บอกตรงๆเขาไม่เชื่อร่างทรง
คนนครก็
เขาไม่เชื่อร่างทรง
อ่ะพูดกันตรงๆนะ
เออเขาไม่เชื่อร่างทรง
ในยุคแรก
เขาไม่เชื่อ
ยังไม่เชื่อร่างทรงเข้าใจว่าเป็นเรื่องเหลวไหลเพราะคนที่อยู่วงนอกอ่ะไม่ได้มาสัมผัสอันนี้ผมเข้าใจนะ
ไม่เชื่อ เออเหลวไหล ครับ ใช่
คือคนที่อยู่วงในแล้วใกล้ชิดแล้วเชื่อ
ครับ
สมมุติว่าอยู่ๆมาทักเรื่องส่วนตัวผมมารู้เรื่องส่วนตัวที่แบบไม่มีใครเคยรู้
ครับ
บางทีเราก็ รู้ได้ยังไงวะก็ทำให้คนที่อยู่ใกล้ๆเนี่ยเชื่อหมด
ครับเชื่อหมด
แต่คนนอกเนี่ยพอเห็น ว่าเป็นร่างทรงไว้
เออไม่เชื่อ
ดูแปลกๆไม่เชื่อคนนครทีแรกไม่เชื่อ
เออไม่เชื่อ ไม่เชื่อครับ
ปี สองพันห้าร้อยสามสิบ เนี่ยตอนที่ออกมาเนี่ยยังไม่ได้รับความนิยม
ครับ
มาได้รับความนิยมตอนไหนโกวัน
เออหลักเมืองเสร็จแล้วช่วงปีสี่สิบห้าสี่หกนั้นเริ่มเริ่ม
โอ้เป็นสิบปีผ่านเวลาเป็นสิบปี
สิบกว่าปีแล้วก็พุ่งขึ้นตลอด
ถึงได้ดังระเบิดจนทั่วประเทศเลยนะตอนนั้นสร้างกัน
คืออย่างนี้ครับ ผู้ที่เอาไปบูชา
ครับ
ขออะไรได้ขออะไรได้จะรู้ด้วยตนเองบางทีเราขออะไรไม่รู้แต่พอเขาขอได้ ได้ได้
ครับ
ไม่ว่าเรื่องเล็กเรื่องใหญ่คนที่ไปบูชาจะรู้ด้วยตนเองว่าขอได้
มีประสบการณ์
ศักดิ์สิทธิ์จริง ถ้าไม่จริงมันจะไม่ไม่ดังถึงขนาดนี้ถ้าขอแล้วเฉยๆอย่างเนี้ยใครจะไปแฝงนะพ่อยังท้าเลยพระกูนี่ศักดิ์สิทธิ์ทุกรุ่นถ้าแฝงไม่ผลแกเฟี้ยงทิ้งแฝงไหนหนักคอ เฮ้ยแกพูดผมอย่างนี้
ท่านพูดงี้เหรอ
ใช่
องค์ไหนพูด
ตาขุนโหร
ตาขุนโหรเหรอ
พระกูนี่ศักดิ์สิทธิ์แฝนแล้วเออแฝนแล้วมันต้องมีผลถ้ามึงแฝนไม่ผลเฉยๆมึงแฝนไว้หนักคอมเพี้ยงทิ้งเลย
มึงแขวนไหม แกว่างั้น
เออท้าเลย
อืมอืม
นี่
โกวันครับเอาละครับคราวนี้ก็มาถึงเรื่องการสร้างนะแต่ว่าก็ยังไม่เสร็จแค่นั้น
ครับ ครับ
พอได้ไม้ได้หลักเมืองอะไรเรียบร้อยตอนนั้นศาลหลักเมืองนครศรีธรรมราชที่ร่วมกันระหว่าง ประชาชนชาวนครนะมีท่านขุนพันธ์นะท่านสรรเพชรนะแล้วก็ผู้หลักผู้ใหญ่ท่านผู้ว่านะยุคสมัยต่างๆมาร่วมกัน
ครับจันทนคร ครับครับ ครับร่วมกัน
ก็คือเอ้าเดี๋ยวพอพ่อลงมาโกผ่องเป็นร่างทรงก็บอกให้ทำนู่นทำนี่เราก็ทำไปเรื่อย
ครับ ก็ทำไปเรื่อยแต่ว่าตัวศาลอะไรก็จะทำต่อแกว่าเดี๋ยวให้มึงอย่ายุ่งก่อน ยังไม่ถึงเวลาคือเวลาทำศาลหลักเมืองนี่มันเป็นเวลาเป็นเลิกเป็นอะไรที่จะทำเป็นขั้นตอนขั้นตอน
อ๋อไม่ใช่ว่า
ไม่ใช่เราทำฮูบจนเสร็จไม่ใช่
ได้ปัจจัยมาได้เงินมาเอาสร้างเลย
ไม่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 ใช่ไม่ได้ไม่ได้พิธีกรรมในศาลหลักเมืองแต่ละขั้นตอนเนี่ย
ไม่ได้ไม่ได้ เอา
ลงอักขระลง ไว้หมด
แล้ว ก่อร่างสร้างตัวเป็นศาลหลักเมืองยุคแรกเป็นไงฮะ
คือเสาวันสร้างเสร็จแล้วศาลหลักเมืองมาเสร็จเราปีสี่สิบเอ็ด สี่สิบสองผมอยู่กับท่านตลอดจนถึงปีสามแปดตั้งขึ้นข้างบน
เดี๋ยว พ่อตาขุนโหรอยู่กับโกวันเนี่ยจนถึงปีสามแปด
ครับที่ผมอยู่กับท่านใกล้ชิดกับท่านถึงปีสามแปด
เอาแล้วศาลหลักเมืองเสร็จตอนไหนโก
ศาลหลักเมืองมาเสร็จเราปีสี่สิบเอ็ด สี่สิบสอง
สี่เอ็ดสี่สองเอ้า
ตอนท่านขึ้นไปแล้วแต่ผมก็ยังดำเนินการต่อเป็นคำสั่ง
เดี๋ยวแล้วพออยู่ๆทำไมปีสามแปดท่านจะขึ้นข้างบนแล้วอ่ะไม่อยู่ช่วยแล้วอ่ะ
ก็อย่างนี้คือศาลหลักเมืองประจวบเสร็จแล้ว
เดี๋ยว
ศาลหลักเมืองประจวบในสร้างปีสามหกกับสามเจ็ด
สร้างคู่กันเหรอ
ไม่สร้างทีหลัง
กับ เอาแล้วทำไมศาลหลักเมืองประจวบมาเกี่ยวอะไรศาลหลักเมืองนครครับ
คือรองอำนวยแกเป็นเป็นรองผู้ว่าการจังหวัดที่นคร
ครับ
ท่านย้ายไปอยู่ประจวบเป็นผู้ว่า
ครับ
แล้วก็จัดให้มีการสร้างศาลหลักเมือง
ที่ประจวบคีรีขันธ์
ครับท่านก็ดำเนินการสร้างโดย
ครับ
เชิญพ่อไปช่วย
เชิญพ่อตาขุนโหรไปช่วยด้วย
ช่วยครับออกแบบรับทรงแต่ว่าเสาหลักเมืองประจวบเนี่ยเอาจากไม้
โอ้ ครับ
ที่กุยบุรีในป่ากุยบุรี
จังหวัดประจวบ
ครับแล้วก็มาแกะสลักที่นครที่ศาลหลักเมืองแกะอยู่ตรงข้างศาลนะโดยตังหลนเป็นผู้กำกับเขียนยันที่เสา
เหมือนกัน
แล้วก็ แล้วก็ช่างเปียกแกะแกะแกะ อยู่แล้วแกะอยู่ประมาณสักสิบเดือนนะเพราะว่านี่มาตังหลนมาประทับทรงอยู่ทุกคืน
พ่อตาขุนโหรเนี่ยก็ช่วยทำให้เหมือนกัน
ใช่ช่วยทำให้
ก็คือลงทรงผ่านโกผ่องเหมือนกัน
เหมือนกัน
ถูกไหมฮะ
ถูกไหม
อ่ะคราวนี้พอศาลหลักเมืองที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์เสร็จ
เสร็จปีสามเจ็ด
ปีสามเจ็ดเสร็จอ่ะ
พอมาปีสามแปดท่านก็บอกว่าท่านขึ้นบนแล้ว
เอ้าก็นครยังไม่เสร็จเลย
ใช่ผมก็บอกท่านยังไม่เสร็จแต่ก็บอกว่าเสามันเสร็จแล้ว
ครับ
ตัวศาลก็หน้าที่มึง
เอา
แกหน้าที่ผมแกหน้าที่มึงก็ก็ก็ผมจริงๆ
แกว่างั้น เอาแล้วไม่ลบเราท่านให้อยู่ต่อสักนิดนึง
ลบล้าวแล้วแกบอกว่าข้างบนนะมึงไม่รู้หรอกวัน ห่านกูเยอะแยะ ถึงอันนี้ซ่อมมันชัดมัดแล้วไอ้ตัวชาติตัวอะไรก็หน้าที่มึงไง ถึงบอกแล้วทีนี้ผมมีพอเพื่อทีนี้ไม่ได้คุยมาเลย แล้วมึงกลัวอะไรอ่ะจิตมึงถึงกูกูถึงมึงนี่
แกว่า ตอนปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ตอนนั้นเนี่ย ทีมที่อยู่ช่วยกันสร้างในเรื่องของศาลหลักเมืองเนี่ยมีท่านไหนบ้างฮะขุนพันธ์ยังอยู่ไหม
ไม่อยู่ปีสามหนึ่งท่านก็พักผ่อนเลยเพราะว่าท่านอายุอืม
ปู่ขุนพันธ์ ท่านอายุมากท่านริเริ่มมาตั้งแต่แรกแต่พอปี
แรกแรกตั้งแต่ปลายปีสองแปดพอปีสามหนึ่งท่านก็หยุดไม่ไม่ไม่ได้มาช่วยที่หลักเมือง
ก็ตอนนั้นจตุคามรามเทพก็ได้สร้างแล้วแต่ว่าก็ยังไม่มีชื่อเสียงเท่าไหร่
ครับ ไม่มีชื่อเสียง
นะคุณปู่ขุนพันธ์ประมาณปีสามหนึ่งท่านก็อายุมากชรามาก
มากเลย ครับ
ก็
พักผ่อน
พักผ่อนแล้วไม่ค่อยได้มาช่วย
ครับ ไม่ช่วย
แล้วท่านสรรเพชร
ก็ท่านก็ย้ายไปอยู่ที่อื่น
ย้ายไปอยู่ที่อื่น
ครับย้ายย้ายไปที่อื่นเออไปจังหวัดอื่นแต่สมชายก็รู้สึกจะย้ายออกไปปีสามสามสี่สามห้ามึง
ท่านไปรับราชการที่อื่น อาสมชายอ่วมถนอม
ใช่ไปแล้วก็ย้ายไปเรื่อย
ก็ไม่ได้มาช่วยเท่าไหร่
ไม่ไม่ได้ช่วย
แล้วคนที่อยู่ตรงนั้นที่ทำศาลหลักเมืองต่อ
เฝ้าอยู่ก็มีผมโกเบ้งโกด้าวจอดอะไรพวกนี้ก็อยู่ในศาล
ก็ช่วยกัน
เขาช่วยช่วยกันครับ
แล้วทำยังไงทีนี้พอช่วยกัน
คือตอนนั้นเราทำศาลหลักเมืองเดี๋ยวผมผมท้าความก่อน
ครับ
ศาลหลักเมืองตอนสุดท้ายเนี่ยพลเอกเปรมท่านผ่านมาเฮ้ยยังไม่เสร็จ
ครับ
ก็เรียกผู้ว่ายงยุทธวิชัยดิษฐมาบอกช่วยจัดการให้เสร็จนะ
ครับ ครับ
เออเพราะท่านนี่เคยพบกับพ่อ ตั้งแต่ตอนปีนู่นสองเก้า
ป๋าเปรมอะ
ป๋าเปรม
เคยพบกับพ่อ
เคยพบ
คือเคยมาเจอ
พ่อเคยช่วยเคยเคยใช่เขาไปทำพิธีกันในวิหารหลวงวัดพระธาตุ
องค์พ่อจตุคาม อ๋อแล้วโกผ่องก็ทรงที่นั่น
ส่งที่นั่นเขาเข้ากันไปสองสามคนมีท่านสันเพชรด้วย
แล้ว แล้วก็พ่อตาขุนโหรก็มาช่วยป๋าเปรม
ครับช่วย
อ๋อก็เลยรู้จักกันตอนนั้น
รู้จักตอนนั้น
แล้วก็พอมาเห็นปุ๊บเอ้ายังไม่เสร็จนี่
เออไม่เสร็จ
อ่าแล้วไงฮะ
แล้วก็ก็ให้ผู้ว่ายงยุทธแกเรียกมาบอกช่วยทำให้เสร็จแกฝากไว้
ครับ ครับ
ก็ผู้ว่ายงยุทธก็เรียกประชุมคือคือมันถึงเวลาแล้วผมว่าก็ดลบันดาลถึงเวลาก็เรียกประชุมก็
ครับ
หลักเมืองตอนก็ไม่มีใคร ก็ก็
ก็มีแต่โกโกวันโกเบ้งโก โกจอด
โกด้าว โกด้าวเออ
โกด้าวโกพอง
นั่นแหละ
ฮะ
แล้วก็ผมเข้าไป
ครับ
คนอื่นเขาไม่ยอมไปส่งผมไปคนเดียวเขาผมก็เข้าไปประชุมที่จังหวัด
ครับ
ก็คุยกับผู้ว่า ก็ปรากฏว่าเอ่อพบประมาณนะก็ ช่างเปียกเขาจะเอาเก้าล้านแต่ว่าจังหวัดเขามีเจ็ดล้านขาดไปสองล้าน
ครับ ครับ
ผมก็บริจาคเพิ่มอีกห้าแสนก็เป็นเจ็ดล้านห้า
ครับ
ก็บอกเปียกรับทำไปเถอะให้หลักเมืองเสร็จขาดทุนยังไงผมรับผิดชอบนั่นนะถึงได้เซ็นสัญญาทำกันจนแล้วเสร็จ
ครับ จนแล้วเสร็จ
จนแล้วเสร็จ
เป็นศาลหลักเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราช
ครับครับ
ชุดแรกนะ
ชุดแรกเลย
อาจจะเป็น
รูปแบบแรกเลย
ก็ทำตามแบบพ่อตาขุนโหรที่บอกที่ท่านสั่งไว้ทุกประการแล้วพอพอเสร็จเรียบร้อยโกวันก็เป็นคนดูแล
ครับ ครับ ครับและ สี่โมง เออไม่พอเสร็จปั๊บปรึกษาท่านเพชรแกว่าเอ้ยมึงหยอกให้จังหวัดดูแลดีว่ามึงไม่ต้องมาดูแลเหนื่อย
แต่ตอนนั้นท่านสันเพชรก็ไปอยู่ที่อื่นแล้ว
ไปอยู่ที่อื่น
อ๋อแต่ท่านก็ยัง
รู้สึกตอนแกน่าจะปลดเกษียณหรือยังไม่รู้
ครับครับแต่ก็ยังให้คำแนะนำอยู่
จำไม่ได้ ครับขันชัดแล้วก็ไอ้จังหวัดก็เลยเราอย่าไปยุ่งแล้ว
ก็จริงเราก็ต้องมาควักเงินส่วนตัวใช่ไหมดูแล
ครับแล้วก็
ก็ยกให้เป็นสมบัติของจังหวัดเสีย
การยกให้จังหวัดดูแลจังหวัดดูแลได้สองเดือนก็ยกให้เทศบาลจนปัจจุบันนี้เป็นเทศบาล
ครับ อ๋อพอหลังจากเสร็จสมบูรณ์
ครับ
ที่เป็นศาลหลักเมืองแรกน่ะประมาณปีอะไรฮะ
ครับ ปีสี่สอง
ปีสี่สองแล้วพอโกวันยกให้กับเทศบาลก็
ไม่ไปยกให้จังหวัด
ยกให้จังหวัด
ครับ
จังหวัดยกให้เทศบาลโกวันก็ไม่ได้ดูแล
เทศบาล ไม่ดูแล
ไม่ได้ดูแลต่อ
ครับก็เป็นเป็นคนนอกไปเลยเป็นคนนอกไปเลย
แล้วตอนหลัง อ๋อเหรอ
เป็นคนนอกดิเทศบาลดูแล
ไม่ได้มีเรื่องขัดแย้งอะไรกันนะไม่มีนะ
ไม่มีไม่มีอะไรเราชาวบ้านมีอะไรก็เออเทศบาลดูแลเออก็ดี
ไม่มีนะ อืม
แต่
โกแล้วตอนหลังเนี่ยเขามาบูรณะครั้งใหญ่ที่เป็นศาลหลักเมืองที่เราเห็นกันอยู่ทุกวันนี้เนี่ยตอนปีอะไร
ครับ ช่วงนั้นปีที่เขาได้แชมป์พรีเมียร์ลีกอะ ที่เลสเตอร์ได้แชมป์พรีเมียร์ลีก
ที่เลสเตอร์ได้แชมป์พรีเมียร์ลีกปีนั้นเลยฮะ
เออเมื่อ อะเมื่อกี่ปีอะเออ
ก็ก็เอานี่วงในเขาคุยกันว่าที่เลสเตอร์ได้แชมป์พรีเมียร์ลีกเนี่ยเขามาขอจตุคามรามเทพกันทุกรอบเลยเขามาขอ
คือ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 
พ่อตาขุนโหรกันทุกรอบเลยตอนนั้นนะจริงไหมเอาจริงเอาจริง
เขาเข้ามาเข้ามาไหว้ที่หลักเมืองก็คือเวลาเตะเนี่ยจะมีคนไปบวงสรวงตั้งบายศรีไหว้
จริงไหม
จริงทุกนัดเลย
เรื่องจริง
เรื่องจริง
เหรอก็ทางคุณวิชัยคิงพาวเวอร์นะเขาก็มาขอ
ครับ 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 เขาเขาให้คน
พ่อตาขุนโหรพ่อจตุคามรามเทพแบบนี้ใช่ไหมฮะ
เออเออก็มาขอหลักเมืององค์พ่อเออทุกแม็กทุกแม็ก
บวงสรวงทุกแมตช์ ท่านมาเองหรือ
ไม่ไม่ไม่
ส่งคนมา
ไม่มีคนที่นครทำให้
อ๋อเหรอ
ครับ
ขอทุกแมตช์
ทุกแม็กที่ผมรู้ทุกแม็กผมก็ไม่ไปดูแต่เขาบอกว่าทุกแม็ก
พอเวลาที่เขาได้แชมป์พรีเมียร์ลีก
ครับ
ก็เลยเป็นที่มาว่าท่านก็เลยจะมาบูรณะให้
ใช่บูรณะให้
อื ม
แต่ว่าน่าเสียดายว่า ท่าน
ท่านก็ไม่ทราบอ่ะเออก็พูดตรงๆเออ
ท่านก็ไม่ทราบท่านเจตนาดีท่านเจตนาดีให้เงินมาเรื่องการทำให้มันดีสวยๆแต่คนทำมันทำทำไม่ถูก
ท่านก็ เออ แล้วใครทำอ่ะ
ผมก็ไม่ทราบ
แล้วเขาไม่ได้มาปรึกษาโกว่า
ไม่ไม่เขาก็ไม่รู้ว่าผมผมเป็นใครเพราะผมมาอยู่กรุงเทพผมก็เฉยๆไม่ได้เปิดตัว
เออ อ๋อพอตอนหลังพอตอนหลังโกมาอยู่กรุงเทพ
มาอยู่กรุงเทพผมมาอยู่ปีสี่แปดสี่เก้า
อ๋อ เอาเดี๋ยวศาลหลักเมืองที่เราเห็นปัจจุบันของนครศรีธรรมราชสวยงามมากเลยนะ
ครับ ครับ ครับ
ที่ไปถ่ายรูปกันอะไรมัน
แต่ผิด แต่ผิดจริงๆกันศาลหลักเมืองเรานะที่รูปแบบปัจจุบันนี้
ครับ
ผิดพลาดมากเลยแต่คนที่มาทำนี่เขาไม่รอบรู้เขาไม่รู้เรื่อง
ผิดรูปแบบที่พ่อตาขุนโหรบอกไว้เหรอ
ใช่ผิดรูปแบบที่ว่าพ่อตาขุนโหรอ่ะท่านกำกับไว้
เอา
ผิด ผิดหลายเรื่องเลยเช่นหนึ่ง
ครับ
ที่โกรธมากๆเลยไอ้เสาสิบสองต้นเนี้ย
ที่พ่อตาขุนโหรโกรธมากๆ
ใช่สิบเสาสิบสองต้นเนี้ย
เอาแล้ว เดี๋ยวแล้วพูดได้เหรอ แล้วเขาสร้างไปแล้ว
ไม่ใช่ก็แล้วแต่คือมันจริงๆต้องแก้ไขแก้ไม่แก้ก็เรื่องของเขาแต่บอกให้ฟังแล้วก็ฝ้าเพดานเนี่ยเมื่อก่อนมันเป็น
บอกให้ฟัง
มันเป็นเขาเรียกว่าฝ้าเพดานเป็นจักรวาล
ครับ
แต่มาลื้อเป็นใส่เป็นราหูไอ้นี้ก็ผิด
อันนั้นพ่อตาขุนโหรไม่ได้บอกให้ทำอย่างนั้น
ตาขุนทำนี่เป็นจักรวาลแล้วพอมาลื้อแล้วมันใส่เป็นราหู
เสา
ผิดไปลื้อของเขาอะอย่าลืมนะตาขุนโหรเนี่ยท่านเป็นผู้ออกแบบสร้างศาลหลักเมือง
ครับ
พิธีกรรมต่างๆเขามีขั้นมีตอนมีเวลาข้างขึ้นข้างแรมก็ทำอะไรตรงไหนอะไรไงประตูนี่โอเคคุณเป็นสลักดุลเป็นเทพเป็นอะไรอยู่ประตูถูกต้องไม่ไม่ไม่ว่ากัน
ครับ ครับ
แล้วก็มันต้องมียักษ์ว่าประตูด้วยสี่ประตูคือพ่อได้ทำยักษ์ด้วยแต่ว่า
ตอนนี้ไม่มีอ่ะ
ตอนนี้เขาไปเก็บหมดมันคือหนึ่งฟุตอ่ะแล้วผ้าที่ไปวางข้างบนก็ไปเปลี่ยนเขาหมด
ก็เขาหวังดีเขาอยากบูรณะให้สวยงามมันเก่าทรุดโทรม
ไม่ใช่ทำทำตามทำตามความคิดตัวเอง
โอ้
มันไม่ได้ของอย่างนี้
ถ้าท่านผู้ชมชอบเรื่องราวสนุกสาระดีในสไตล์หนุ่มคงกระพัน official นะครับก็สามารถดูต่อได้เลยครับนี่กดตรงนี้ครับดูต่อได้เลยเรื่องนี้ก็สนุกนะครับและถ้าหากอยากเป็นกำลังใจให้กับหนุ่มคงกระพันนะครับก็สามารถกดติดตามได้เลยตรงนี้กดเลยนะครับและถ้าหากอยากให้ผมยิ้มทั้งวันนะฮะกดกระดิ่งเลยผมจะไปหาท่านผู้ชมทุกวันเลยครับ